ช่วงนี้ชี้แนะฉากแรกขอเจ้ามือพระคุณท่านครับพบกันแล้วกับบทบาทการแสดงของหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานที่สมญานามว่านักร้องไฟแรงแสงสว่างดาวร้ายครับท่าน นักร้องไฟแรงแสงสว่างดาวร้ายดาวร้ายอันดับหนึ่งใน3โลกครับผม
โรคอะไรบ้าง
เบาหวานความดันไขมันครับ
จะบ้าเหรอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับชาวเมืองพิษณุโลก นี่ฉากแรกตัวกอง ไอ้วางนิ่งเปิดร้องก่อน ยกมือขึ้น วิงวอนหากราบไหว้ ลิเก ทุกโรง มีกองทุกลาย ไอ้วางอดาวร้ายอลูกหล่อ ศักดิ์สิทธิ์เหลือร้นทุกคนล่างลิ้น กราบหลวงพ่อพุทธชินนราช ศักดิ์สิทธิ์เหลือร้นประชาชนหลายลิ้นหากกราบไหว้หลวงพ่อพุทธชินราช กราบของอภัยถ้าสิ่งใดพลั้งพลาดผู้ชม เขาก็อย่าขัดอาแข่งคอ งานแข่ง เรือของภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกหาจัดในอย่างให้ยิ่งใหญ่ ประเพณีแข่งเรืออาภาคเหนือตอนล่างจังหวัดพิษณุโลกจัดอย่างให้ยิ่งใหญ่ ขอบคุณผู้จัดแจงทุกแรงใจ ทั้งผู้ชม นายและด้วยน้อง ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมใจนะทุ่มเท ให้สุขโค โอเคอะไรทุกคนนะ ที่ให้ความอเมตตาก็อยากเห็นหน้าเสียตน ก็เพราะเขานี่เป็นคนหาติดต่อ นายยกคนนี้ ก็ไม่มีตำหนิ สิริชินหานพิทักษ์อภง นายยกเทศบาลนครพิษณุโลกฮละไม่ตกหล่นนะ ให้ความอมันคงอะไรทุกคอ อันนี้จะอวยผอนต่อเดี๋ยวจะว่าคอสตัง ก็อยากได้จังเกรงใจ ถึงไม่มีรางวัลนะไอ้วางนั่นก็ว่าไง ที่มาเป็นแรงใจ จดจ่อ ยกมือไหว้เจ้าภาพหากกราบขออภัย นายกแบงค์ร้อยสักใบ ก็พอง เพื่อรองนายกทั้งสี่นั่งอยู่จะมีให้บ้าง ขอให้มีความสุขนะครับพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก